สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Mobilelooper ทุกท่านอยู่กับผม NutYo ใน Summoners War Sky Arena ครับ วันนี้ฤกษ์งามยามดีผมจะมาอัปเดตทีมลงโกเลมห้วงอเวจีทีมใหม่ของผม เนื่องจากว่าเพิ่งได้เดโบรานะครับ หรือว่า Blacksmith มืดมาเมื่อไม่นานมานี้ ก็เลยมานั่งทำ rune ทำทีมลงซะหน่อย ก็พอทำแล้วนะครับ เวลาเฉลี่ยในการลงโกเลมเนี่ยก็เร็วขึ้นมาอีกประมาณวิถึง 2 วิ เนี่ยฮะเร็วสุดมันจะจบที่ประมาณ 23 วิครับผม อาจจะมีแกว่งๆไปบ้าง โดยทีมนี้ข้อดีก็ค่อนข้างชัวร์แล้วก็ เร็วมากๆแล้วแหละ เร็วเกือบที่สุดแล้ว ถ้าจะเร็วกว่านี้เนี่ย ต้องมีพวกมังกรแสงที่เอาไว้เคลียร์ wave ได้ในฮิตเดียวนะครับผม และทีมนี้ข้อเสียก็คือกิน rune มากๆ แล้ว Blacksmith มืดก็เป็น4ดาวที่ค่อนข้างหายากนะครับผม เนี่ยอันนี้เดี๋ยวเราออกไปดูแล้วกันว่าแนวทางการใส่ rune แล้วก็ rune ของแต่ละตัวเนี่ยมันเป็นยังไง 23 วิฮะ อันนี้คือแบบ perfect AI นะฮะ โอเค ขาย rune ก่อน ชึบชึบ มาครับ ก็สำหรับ กิมมิคหรือว่าลูกเล่นของเขาเนี่ย มันก็จะคล้ายๆทีมเดิมเลย ทีมที่ผมใช้ก่อนหน้านี้มันจะเป็นโฮมูลลมแทนเดโบล่า เพียงแต่ว่าเดโบล่าเนี่ย ข้อดีคือ Passive Skill ครับ Blacksmith Discernment เนี่ยนะฮะ พวกเอฟเฟกต์ลดพลังโจมตี ลดพลังป้องกันเนี่ย มันจะ ส่งผลให้ monster โดนแรงขึ้น นั่นก็คือถ้าเวลาเกราะแตกเนี่ยจาก 70% มันก็จะแบบเพิ่มเข้าไปอีก มันทำให้บอสหรือมอนต่างๆ โดน damage แรงขึ้นถ้าติดเกราะแตกติดลูกไฟอะไรพวกนี้นะ ก็เลยมาช่วยให้ ขั้นตอน เขาเรียกว่า move ต่างๆเนี่ยมันลดน้อยลงจากเดิมเนี่ยมันต้องฟินิกยิงไปเกือบครึ่งหลอดไพ่ยิงไปเหลือ1/4เอ้ย1/3แล้วก็ให้โฮมุลลมเก็บ อันนี้มันก็จะเปลี่ยนขั้นตอนเป็นฟินิกยิง แล้วก็ไพ่สามารถจบงานได้เลยอะไรแบบนี้นะ แล้วก็ไพ่มืดก็เป็นตัว key ที่ มี skill 3 ที่การันตีการใช้นั่นก็คือ AI เขาจะใช้ skill 3 เมื่อ HP เต็มนะครับผม มันก็จะทำให้ยิ่งชัวร์มากขึ้น ฟินิกก็เช่นกันครับ เคลียร์ wave ได้จะปล่อย skill 3 มาเพิ่มอีก ก็ช่วยเคลียร์ทางได้ นะฮาปี้ลมเป็นตัวที่สามารถเกราะแตกได้ทุก skill อาจจะแบบโอกาสติดมันจะมี skill หนึ่งที่มันไม่เต็มร้อยมั้ง แต่ก็ ทำให้โอกาส ผ่านค่อนข้างชัวร์นะฮะ สำหรับลำดับการออก skill ครับฮาปี้ออกเป็นตัวแรกนะครับผม เพื่อที่จะเปิดเกราะก่อน ตัวที่2ครับก็จะเป็น ฟินิกลมนะครับ โดยฟินิกลมเนี่ยก็ต้องทำ damage ให้เยอะเลย คราวนี้ต้อง damage เพิ่มเข้าไปอีกนะครับผม ก็คิดคำนวณง่ายๆ Attack รวมกับ Crit Dam ตัด Attack ตัวท้ายออกไปนะครับ แล้วบวกกันให้ได้สักประมาณ 540 550 ขึ้นไปมันก็จะรุนแรงแล้วนะ แล้วก็ Artifact เสริมเข้าไปอีกฮะ เสริม damage ธาตุน้ำ crit dam เป้าเดียว อะไรพวกนี้ crit dam skill 2 skill 3 อะไรแบบนี้นะครับ crit good crit bad อัดเข้าไปให้หมดเพื่อที่ช่วยให้มันเคลียร์ wave ให้มัน 100% นะ แล้วก็จะง่ายขึ้น rune ที่ผมใส่จะประมาณนี้นะ เป็น Fatal Blade ที่หาออฟลองเป็น crit dam เยอะๆ ก็ทำ crit dam ได้ 245 นี่นะครับ แล้ว Phoenix นี่เป็นตัวที่ Attack ต้นเยอะ ถ้าใส่พวก Fatal เนี่ยมันจะได้ค่า Attack ตัวคูณเป็นเปอร์เซ็นต์คุ้มค่านะฮะ อันนี้เล็กๆ น้อยๆ แล้วก็เมื่อกี้ฮาปี้ครับผม ใส่ 3 ไฟไปเลย เอาไว้ลงโกเลมอย่างเดียวนะครับทำ crit rate เอาไว้ก็ได้เพื่อเสริม damage ให้อีกนิดหน่อย แล้วก็ลำดับที่ 3 ที่ออกครับเป็นการูด้า3ไฟนะ ตัวนี้ไม่ต้องเน้นอะไรมากเลย เน้นแค่เรียง speed ให้ถูกก็พอ แล้วก็ลำดับที่ 4 ครับลูน่าหรือว่าไพ่มืด ลูน่าก็ทำ crit dam ให้เยอะที่สุดนะครับสำคัญกว่า crit สำคัญกว่า attack แล้วก็แค่เรียง speed เพราะว่าตัวนี้ skill มันแรงตาม max HP ของบอสของศัตรูเนี่ย เพราะฉะนั้นเน้น crit dam ให้เยอะที่สุดนะ แต่ผมทำได้ประมาณนี้แหละ แล้วก็ตัวสุดท้าย Blacksmith มืดใส่ 3 ไฟเหมือนกันนะครับผม โดยที่ไม่ต้องสนใจอะไรทั้งสิ้นเลย <laughs> อาจจะมี damage เสริมเผื่อมันเก็บไม่หมด ก็จะพอได้อยู่ ประมาณนี้ ทวนอีกครั้งนะครับลำดับคือฮาปี้1 ฟีนิกซ์2การูด้า3ไพ่มืด4 แล้วก็ตัวสุดท้ายก็จะเป็นไอ้ Blacksmith มืดหรือว่าเดโบล่านั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูกันอีกรอบนะฮะว่ามันค่อนข้างชัวร์ไหมเนี่ยครับฮาปี้เปิดเกาะธรรมดาปุ๊บเนี่ยเห็นว่ามันจะเปิดเกาะค่อนข้างชัวร์ครับ เนี่ยรอบนี้คือบอสกลางไม่เคลียร์ไพ่จะเป็นตัวตามเก็บนะฮะปุ๊บเปิดเกาะภาพ แล้วก็ Dark Force เนี่ยมันจะเป็น loop นี้เลยถ้าทุกอย่างลงตัว เปิดเกาะติดฟินิกยิงทีนึงการูด้าโยนฟินิกยิงแล้วก็ไพ่ซัดตุ้ม ถ้าหลุดนอกจากนี้ก็คือ loop เดิมนั่นแหละ แต่ว่าฟินิกยิงแล้วไพ่ไม่ตายเนี่ย มันก็จะต้องรออีกนิดหนึ่ง <laughs> รอไพ่มันดูดเกจจาก skill 3แล้วก็มาใช้ skill 2ต่อ ไม่รู้มันจะเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นไหมนะ เดี๋ยวผมลองดูสัก 2-3 รอบแล้วกัน เพราะข้อดีของ skill 3เนี่ยฮะ Dark Force ของไพ่เนี่ย มันเป็นการดูดเกจ 100% เหมือนให้มันได้ turn ต่อเลยอะ เนี่ยถ้าทุกอย่างลงตัว 23 วิอะ อีกสัก2รอบไหม เบิร์ดเกาะ ปั๊บเนี่ยเป็นตัวเคลียร์ wave นะ อันนี้เคลียร์ไวว่ะ ถ้าเพื่อนๆสามารถทำ damage ได้มากกว่านี้อีก มันก็จะยิ่ง ชัวร์กว่านี้นะ ของผมบางทีห้องกลางเนี่ยวนมาแล้วเห็นปะ ผมก็ไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นนะ <laughs> มันทำไม่ตายปุ๊บ เดโบล่าจะได้ออก แล้วไพ่ที่ดูดเกจจาก skill 3มาเนี่ย มันก็จะได้ยิง skill 2ไปทีเก็บได้อยู่ฮะ เปิดเกาะตุ้ม เดี๋ยวจิ๊ดหนึ่ง ปึ๊บ ปึ๊บ มาบเขาให้ อันนี้ก็เรียบร้อย สังเกตว่าคือไพ่ stat นี้นะ โกเลมเลือดต่ำกว่า 50 ประมาณนิดนึง ประมาณสัก 45% เนี่ย จะตุ้มเดียวหายเลย อ่ะ รอบสุดท้ายนะ ปึ๊บ เนี่ยมันจะเป็น loop ที่ค่อนข้างชัวร์ จะไม่ชัวร์ก็ต่อเมื่อ ฮาร์ปี้เปิดเกาะไม่ติดอย่างเดียวแล้ว ไม่ว่าด่านไหน wave 1 wave 2 ถ้าฮาร์ปี้แม่งเปิดเกาะไม่ติดเนี่ย มันก็จะทำให้ผิดเพี้ยนไป และรอบนั้นเวลาก็จะอาจจะเป็น 30 วิอะไรเงี้ย โอเค ก็ยังคง ความแน่นอนไว้นะ ใส่นี้หมด อ่ะ 5 รอบเวลาเฉลี่ยจะได้อยู่ที่ 24.492 วินะครับ เนื่องจากว่าเมื่อกี้มันมีรอบหนึ่งที่มันหลุดไป 2 รอบแรกใช่ไหม รอบแรกห้องกลางไม่ตาย รอบ 3 ห้องบอสไม่ตายก็จะเป็น 25 วิ อาจจะแกว่งไปมากกว่านี้อีกด้วยนะฮะ โอเค ก็จะ ประมาณนี้ครับสำหรับทีมลงโกเลมสำหรับคนที่มีเดโบรานะฮะ ถ้าไม่มีก็ไปใช้ทีมก่อนหน้านี้ <laughs> เป็นโฮมุนลม อเมซอนแสงก็ได้ แต่เวลาก็จะช้าลงประมาณ 2-3 วิฮะ ไม่ซีเรียสนะฮะ แต่ถ้ามีก็ปรับไว้ก็ได้ เอาไว้ฟาร์มเร็วขึ้น เวลามีอีเวนท์ที่แบบจี้ฟรีอะไรเงี้ย ก็จะคุ้มกว่านิดนึงนะฮะ สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกัน ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ คราวหลังมีทริคเทคนิคอะไรดีๆมาก็จะเอามาแชร์อีกแล้วกัน วันนี้ไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ